สวัสดีครับ อี ซี ยู Remap Power X จังหวัดเลยนะครับ วันนี้จะมาส่งงาน โตโยต้าไทเกอร์นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ นี่นะครับทำอะไรบ้างนะครับ รถทำเทอร์โบมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นฝาหน้าสามพันนะครับ แล้วก็ใส่กล่องแล้วครับ วันนี้มาจูน จูนเก็บใหม่นะครับ เป็นกล่อง กล่องบูทดำนะครับ เป็นตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ มีรีโมทใช้งานได้ อยู่ที่โหมดสองนะครับ ของเก่าเวลาเหยียบเวลากดแล้วไฟมันโชว์นะครับ แล้วก็เบิ้ลไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับโหมดสองจูนใหม่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลตัดกันดูดีกว่านะครับ อ้าวเบิ้ลตัดหน่อยนี่นะครับ เสียงเบิ้ลตัดลั่นๆนะครับ นี่นะครับ <laughs> ครับสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ จูนเบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับ กล่องกล่องบูทดำนะครับสำหรับ โตโยต้าไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ สนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ